แวะมา ทานอาหารที่ร้านยางนาคาเฟ่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นครั้งที่สองแล้ว ครั้งแรกเรามาเมื่อประมาณสองปีที่แล้ว ครับวันนี้เราแวะมากิน อาหารที่ยางนาคาเฟ่เป็นครั้งที่สอง ห่างหายไปสองปีแล้ว
ตาตาตามมาดูเลย ตาเห็นแล้วลูกแป๊บนึงยายถ่ายรูปให้หนูให้
มาสองครั้งแล้ว
ยาขาจุ่มได้ไหม
บรรยากาศเย็นสบายนั่งกินในบ่อบัว ยางนาคาเฟ่ มาเป็นครั้งที่สองแล้ว
หลานไปไหนแล้วอะ
ครั้งที่สองแล้ว บรรยากาศดีไหม
ดีมาก
ที่นี่ที่ไหน
ยางนาคาเฟ่คลองสามคลองหลวงค่ะ
โอเค
เส้นทางมาเส้นทางเดียวกันกับอบตคลองสาม แล้วก็ส่งรูปไปให้แม่มันดูด้วยนะตา จุ่มเท้าใหม่ เดี๋ยวไปจุ่มเท้าใหม่มาเร็วมา มุลินมาสิ อร่อยมาก
อภินันทนาการจากลูกสาว ขอบคุณลูกสาวนิ้ง
เฮ้ย ใช้ปากดีๆอ่ะอืม ถือถือแล้วให้คุณตาถ่ายรูปให้
หนึ่งสองสาม
ชี้ไปปากง่ายดี
ปิดท้ายด้วยไอศครีม หันมาโชว์หน่อยลูก ปิดท้ายด้วยไอศครีมสองสาว ชาทะเล
ทะเล
รวม ผัดชาทะเลรวม หลานสาวอร่อยมากเลย โอ้โห
มุลินกินไหม
อร่อยคุณยายก็อร่อย
อร่อยมากค่ะ
อ่า
กับข้าวร้านนี้อร่อยจริง ราคาไม่แพง
ความสุขของครอบครัว วันนี้พาภรรยาและหลานมา กินอาหารที่ยางนาคาเฟ่ คลองสามคลองหลวงปทุมธานี หมดทุกอย่าง อร่อยทุกอย่าง หลานกินเหลือไว้ เดี๋ยวคุณตาก็จะเก็บกินให้หมด เสียดาย เพราะอาหารเขาอร่อยทุกอย่าง ใช่ไหมคุณยาย
ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สอบถามเกี่ยวกับร้านยางนาคาเฟ่ เปิดมานานแล้ว เคยมาชิมเมื่อสองปีที่แล้ว อธิบายเกี่ยวกับอ่าเวลาเปิดเวลาปิดเส้นทางแล้วก็อาหารที่นี่พี่อาจารย์แนะนำหน่อยครับ
เอ่อถ้าเวลาเปิดปิดนะคะ จะอยู่ช่วงเวลา สิบโมงถึง สี่ทุ่มค่ะ ครัวปิด สามทุ่มค่ะ
อืม
ยังไงแนะนำให้ลูกค้าโทรมาสอบถามของทางร้านก่อนได้ค่ะ ส่วนเส้นทางการมาของทางร้านนะคะ ลูกค้าลอดใต้สะพานฝั่งคลองหลวงมานะคะ ขึ้นมาแล้วก็ตรงมาเรื่อยๆเลยค่ะ ร้านจะอยู่ก่อนถึงวัดกลางคลองสามคลองหลวงค่ะ จะมีป้ายเขียนว่ายางนาคาเฟ่ อยู่ติดกับคอสะพานค่ะ ลูกค้าเลี้ยวเข้ามาแล้วก็เลียบคลองตรงมาได้เลยค่ะ จะเจอร้านยางนาคาเฟ่เลยค่ะ
เบอร์โทรศัพท์เบอร์โทรศัพท์
เบอร์โทรศัพท์หนูจำไม่ได้
จำไม่ได้เดี๋ยวถ่ายลงไปนะโอเคขอบคุณน้องขอบคุณ
ได้ค่ะ ค่ะ
ข้อมูลเพิ่มเติมครับ
ค่ะเอ่อช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ ของร้านยางนาคาเฟ่จะมีดนตรีสดนะคะ ยังไงแนะนำลูกค้ามาได้นะคะ ช่วงหกโมงถึงสองทุ่มค่ะ มาเจอกับนักร้องดนตรีสดนะคะ
ครับขอบคุณครับถามเลยครับบรรยากาศ ที่ยางนาคาเฟ่และอาหารที่ยางนาคาเฟ่ที่เรามากินเมื่อสองปีที่แล้วกับปัจจุบันเป็นยังไงมั่ง
แตกต่างกันไม่มาก สถานที่ร่มรื่น การบริการดีมาก อาหารอร่อย รวดเร็ว อาหารออกเร็วมาก
โอเคร้านจะเป็นร่องน้ำเลี้ยงปลาด้วย ร่มเย็นอันนี้บรรยากาศหลังร้านนะฮะหลังร้าน ครับกำลังจะกลับแล้ว หลานดื้อมาก แล้วครับเดินทางกลับแล้วยางนาคาเฟ่โอกาสหน้าจะมาชิมใหม่ กันแล้วครับ ยางนาคาเฟ่มากินเป็นครั้งที่สอง ขอบคุณลูกสาวอภินันทนาการจากลูกสาว เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่และหลานๆพบกันใหม่ทริปหน้านะครับจะเป็นที่ไหนไม่รู้ว่าจะไปกางเต็นท์หลายครั้งแล้วคราวนี้คงจะได้ไปกางแน่ แวะชิมอาหารไปทั่ว